วันนี้ทำไมพุทธมาในช่วงตอบคำถามเหมือนเดิม วันนี้มีคำถามอันหนึ่งที่คนสนใจกันมาก คืออวิชชาคืออะไร คำถามนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก เราจะพาท่านผู้ชมไปเข้าใจความหมายของอวิชชาให้เข้าใจง่ายแบบสุดๆ ไม่ปวดหัว อวิชชาหมายถึงอะไร อวิชชาหมายถึงความไม่รู้ ถ้าให้เข้าใจง่ายขึ้นไปอีก อวิชชาแปลว่า ไม่ฉลาด ท่านผู้ชมจำความหมายนี้ไว้ก่อน ทีนี้เราจะไปที่จิตกันก่อน เพราะความไม่ฉลาดเป็นเรื่องของจิตใจ ไม่ใช่เรื่องหินดินทราย ทีนี้จิตใจมีธรรมชาติอยู่สองอย่าง คือต้องการสุข ไม่ต้องการทุกข์ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อจิตใจเจอกับความไม่ฉลาด นั่นแปลว่า จิตใจจะพยายามไขว่คว้าสุขแบบไม่ฉลาด อุปมาให้เห็นภาพด้วย คนกับอาหาร เมื่อคนผู้ไม่ฉลาดจะเลือกกินอาหาร เห็นอะไรก็กินเข้าไปกินเข้าไป โดยไม่ฉลาดดูว่าอาหารนั้นเน่าเสียหรือไม่ สกปรกหรือไม่ มีเศษฝอยขัดหม้อติดมาไหม ขึ้นราหรือเปล่า เพราะไม่ฉลาดหยิบกินเอาหยิบกินเอา อะไรจะเกิดขึ้น เมื่อผู้ไม่ฉลาดกินอาหารนั้นเข้าไป อาจจะเกิดโรคหรือเสียชีวิต นั่นเพราะอะไร เพราะความไม่ฉลาดเป็นต้นเหตุของทุกข์นั่นเอง ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามจิตใจไปอยู่รวมกับความไม่ฉลาดเมื่อไหร่ ความทุกข์จึงเป็นสิ่งที่ต้องเจออย่างเลี่ยงไม่ได้ ท่านจึงให้แก้ไขเมื่อไม่ฉลาด ก็แก้ไขให้ฉลาดสิ แก้อย่างไรก็คือ ฝึกสังเกต เรียนรู้ทำความเข้าใจ และเห็นว่าสิ่งที่กำลังเอาเข้าปากนั้น มีคุณมีโทษอย่างไร ลองฝึกสังเกตดูว่า ลา มีลักษณะอย่างไร พอรู้แล้วว่านี่ลาเป็นโทษเป็นภัยนะ ดังนั้นเมื่อเห็นลาต่อไปก็ไม่หยิบกิน ลองฝึกพิจารณาดูว่า ถ้าเน่าเสียกลิ่นจะเป็นเช่นนี้นะ รสแบบนี้ไม่ควรกินนะ ดังนั้นเมื่อเห็นอาหารเน่าเสียก็ไม่หยิบกินเช่นกัน เมื่อดูอย่างละเอียดแล้วว่า อาหารอย่างไหนไม่ควรกินเข้าไป ก็จะเลือกกินแต่อาหารที่ดีที่ปลอดภัย มันก็จะไม่ต้องเป็นโรคเป็นภัย กินอิ่มนอนหลับ ความหมายง่ายๆ มีแค่นี้เองครับ ทีนี้เมื่อใดที่จิตใจยังถูกครอบงำด้วยอวิชชา จิตใจย่อมไปยึดมั่นในสิ่งต่างๆ เมื่อมีความยึดมั่น มันก็ไปไหนไม่ได้ เหมือนโดนผูกขาเอาไว้ มันก็ต้องกลับมาเกิดกลับมาทุกข์อีก อุปมาความยึดมั่นให้ท่านผู้ชมเห็นภาพดีกว่า เราลองนึกภาพนกพิราบที่คนเอาอาหารโยนให้มัน มันก็จะกลูกันเข้าไปจิกกิน มากันเป็นฝูง นับไม่ถ้วน ความยึดมั่นถือมันก็อุปมาดังพิราบนั่นแหละครับ แม้มันจะไม่ถูกผูกขาเอาไว้ แต่ก็เหมือนถูกผูกขาไปไหนไม่ได้ เพราะความยินดีพอใจในอาหาร คนเราก็เช่นกัน แม้ไม่ถูกผูกขาเอาไว้ แต่ก็ไปไหนไม่ได้ เพราะจิตใจยังยินดีพอใจกับความสุข ดังนั้นความหมายของความยึดมั่นจึงสรุปง่ายๆว่า นกพิราบไปไหนไม่ได้ เพราะยินดีพอใจในอาหารฉันใด จิตใจเราก็ไปไหนไม่ได้ เพราะยินดีพอใจในความสุขฉันนั้น ดังนั้นปัญหาใหญ่ที่มัดแขนขาของเราดิ่งให้มาเกิดคือความยึดมั่น ความยินดีพอใจในความสุขนั่นเอง แต่ปัญหาคือดันเลือกสุขไม่เป็น เห็นสุขอะไรก็เอาหมด มันเลยเกิดปัญหา ดังนั้นบ่วงแห่งความยึดมั่น ก็คือความยินดีพอใจนั่นเอง ทีนี้ลองมาดูตัวอย่าง สุขกัน สมมุติว่าสุขจากการได้รถยนต์คันใหม่ ทั้งสวย ทั้งแพง งามทุกอย่าง ทีนี้เวลารถใช้ไปต้องล้าง มันเริ่มกลายเป็นทุกข์แล้ว หรือว่าขับไปแล้วโดนเฉี่ยว ยังสบายใจอยู่ไหม ทุกข์มันมาอีกแล้ว หรือว่าจอดไว้ดีๆ นกพิราบมาขี้ใส่ ทุกข์มาอีกแล้ว นั่นแปลว่าความยินดีพอใจกับรถใหม่นั้น ความสุขเหล่านั้นเป็นสุขโทษสุขปลอม เมื่อเป็นสุขโทษสุขปลอมก็อย่าไปยินดีกับมัน เพราะถ้ายินดีเมื่อไหร่ก็จะผูกมัดใจให้ไปไหนไม่ได้ แต่ไม่ได้หมายความว่ามีรถใหม่งั้นไม่ต้องใช้มันไม่ใช่อย่างนั้น เพราะเป้าหมายคือสละทิ้งความยินดีพอใจ แต่มีก็ใช้ไป รักษาไปตามเหตุผลเฉยๆ แต่ใจลึกๆทำอย่างไรที่จะไม่ให้จิตใจไปยินดีพอใจกับมัน ไม่หลงติดกับดักของมัน แบบนี้จึงเรียกว่าฉลาดเลือก ทีนี้สุขอะไรมาอีก ก็พิจารณาแบบเดิมว่าสุขนั้นประกอบด้วยทุกข์โทษเจือมาด้วยไหม ถ้าเป็นทุกข์โทษเจือมาด้วยอีก ก็ต้องพิจารณาทำยังไงไม่ให้ใจไปยินดีพอใจกับสุขประเภทนี้ ส่วนว่าทำยังไงไม่ให้ใจไปยินดีพอใจได้ นั่นแหละครับ ไตรลักษณ์จะเข้ามา ไตรลักษณ์จะอธิบายใจที่ไม่ฉลาดให้ฉลาดขึ้น ส่วนรายละเอียดไตรลักษณ์เราจะยกไว้ทีหลัง สำหรับวันนี้ท่านผู้ชมน่าจะเข้าใจกระบวนการของอวิชชาที่มาอยู่กับจิต แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง วิธีแก้ก็คือทำยังไงให้เอาอวิชชาออกจากจิตให้ได้ ปัญหาทุกอย่างก็จบสิ้น เมื่อใดที่จิตใจฉลาดเลือก เมื่อนั้นก็ไม่ต้องมาเกิดอีก ไม่ต้องมาทุกข์อีก เพราะใจไม่ผัวพัน ไม่โดนมัดแขนขาด้วยความยึดมั่นถือมั่น ประดุจพิราบที่โบยบินเป็นอิสระ เพราะยอมละทิ้งอาหารสอดไส้ยาพิษได้ พ้นจากสถานที่แห่งทุกข์นี้ไปได้ตลอดกาล ส่วนถ้าท่านผู้ชมสนใจวิธีการว่าเช่นนั้นจะทำยังไงเพื่อแก้ไขความไม่ฉลาด เอาอวิชชาออกจากจิต ก็สามารถติดตามกันได้ใน อี พี ต่อไป หรือกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันได้เลย สำหรับวันนี้ทำไมพุทธ สวัสดีครับ